ก็ดีไปอีกแบบนะครับ นอนจัดแบบนี้ตอนแรกจะจัดแบบเป็นที่โต๊ะนะแต่โต๊ะมันโห รกไปด้วยหนังสือแล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์ <laughs> นะครับอ้าวหลินมาลินขออีกคลิปนะครับโอ้ช่วงหลังผมยุ่งเนี่ยทำได้สัปดาห์ละ2คลิปนี่โหน้อยมาก นะครับอยากให้คุยประเด็นไหนหลินมาลินกับชาลีนะครับ ทำไมผมถึงเชียร์คู่นี้นะครับ ก็เคมีเข้ากันนะครับ เร็วเกินไปไหม สำหรับยุคนี้ไม่มีคำว่าเร็วโดยเฉพาะ ชาลี ก็เจ็บปวดอันนี้นี่ผมก็ไม่อยากจะไปก้าวล่วงเลยนะแต่ก็คือวิเคราะห์ไปตามเรื่อง ความรู้สึกนะผมมีความจริงใจนะครับ จริงใจนะเหมือนใบมินที่จริงใจเนี่ยไปอ้างอิงเขาอีกนะใบมินฟังแล้วจะแค้นหรือเปล่า แต่ผมพูดยากนะถึงแม้หลินกับใบมินเขาจะเหมือนเป็นแฟนกันแต่เขาก็บางทีเขาก็อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ นะครับเป็นเพื่อนที่ลึกซึ้งต่อกันนะฮะ อันเนี้ยไม่เป็นไรเราเชียร์คู่ขนานกันแต่ผมไม่ไปลุกล้ำอะไรขนาดนั้นนะเชียร์เล่นๆนะครับถ้าเป็นจริงก็ดีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน คือทำไมผมถึงเชียร์นะ ก็ดูมีเคมีนั่นแหละคนเราแบบ นั่นแหละคือยุคนี้มันเป็นยุคแห่งการคู่จิ้นนะครับโอ้โหไปเรื่อยนะครับ เนี่ย ไปดูเกส ไลฟ์กับ3คนนะคณาแล้วก็ อะไรนะพลอยพิษใช่ไหมครับมิสแกน เป็นผู้สมัครมิสแกน2025บางคนก็เป็น ชนะมงจังหวัดไปแล้วนะ ตอนแรกคณากับพลอยพิษใช่ไหม กลายเป็นว่าตอนนี้มีคณากับเกตอีกอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยเลยนะ เนี่ยผมก็ขอมั่งนะข้ามค่ายเลยนะครับแต่เป็นอะไรที่บอสชอบเชื่อผม เผลอๆถ้าบอสจำได้นะนึกอีกทีนะแล้วมาไลน์กันนะบอสต้องเชียร์แน่นอนเชื่อผม <laughs> อ้าวสนองนโยบายบอสแต่อย่าไปอ้างบอสบ้าเดี๋ยวบอสมาเคกกะโหลกนะเอาเป็นว่าอันนี้ตัวผมเองนะการผมเชียร์นะครับ เอาเคมีอธิบายไม่ถูกก็อย่างที่เราดูไป search ย้อนหลังก็ได้ นะครับ แล้วก็ ผมแอบแซวนะนี่แซวนะเห็นว่าแฟนคลับที่เชียร์น้องคนนั้นนะ ถ้ามาเชื่อผมแต่แรกเชียร์หลินแต่แรกป่านนี้จบไปแล้วแต่นั่นแหละ หนึ่งเขาไม่ผิดหรอกแล้วใครจะไปรู้ล่ะนะแล้วผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมแค่แซว นะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่สายเป็นโอกาสนะครับ ผมลิขิตผมบอกแล้วบุพเพสันนิวาสถ้าจะได้คู่กันเดี๋ยวก็ต้องได้คู่นะ ก็เลยมีอันแบบไปทางนั้นไปแต่โอเคก็อาจจะมีเรื่องของจาปลิ่นอะไรก็ไปว่ากันอีกทีนะเชียร์คู่ขนานไปก่อน นะครับทีเนี้ย ยังไงเดีย จะใช้คำว่า เราก็ไม่รู้หรอก นะครับ ถึงตอนนี้ จะสายหรือจะช้าอะไรไม่รู้แต่ถ้าได้เริ่มนับหนึ่งเนี่ยมันก็น่าสนใจจริงจริงไหมพวกเรา ถ้าได้เริ่มนับหนึ่งกันมันก็น่าสนใจ เดี๋ยวต้องรอ ชาลี เยียวยาตัวเองได้ก่อนนะ แล้วค่อยแบบ จริงๆอยากให้หลินไปไลฟ์ PK ชาลีอีกรอบนึงนะโอ้โหปลุกพลังแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่ารอดีกว่า นะครับ เพราะว่า บางทีเราไปอะไร คล้ายๆว่าไป คือบางครั้งอ่ะ ผมเรียนรู้จากชีวิตที่มาเยอะนะ บางครั้งเนี่ยเราต้องรอให้บางอย่างเขาไปตกตะกอนหรือไปตกผลึกกัน นะครับแล้วผมว่าคนอย่างชาลีฟื้นตัวเร็วนะ เขาเฟลไม่นานหรอก คือชาลีอ่ะผมว่าเป็นคนรักใครรักจริงนะมันเลยทำให้เฟลไง แล้วการที่เขาลุกขึ้นมาได้เร็วนะสมมตินะถ้าเขาได้ลุกขึ้นมาได้เร็วก็ไม่ใช่เพราะว่าเขารักง่ายไหนเร็วนะ แต่เพราะ เขา มีพลังในตัวเองไงคนระดับเนี้ยเขามีพลังในตัวเองไง เพราะฉะนั้นเขาจะลุกขึ้นได้เร็วอยู่แล้วนะครับอันเนี้ย เป็นแบบเบสิก นะครับ แล้วถ้าขำบอสนะบอสก็บอก จำบอสพูดไม่ได้แต่ทำนองว่าแบบ แบบเนี่ยไม่ต้องไปจริงจังอะไรประมาณนี้เน้นทำงานอะไรประมาณเนี้ยตามสไตล์บอสอะนะ แต่ว่าแบบชาลีเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่มันก็สะท้อนสิ่งที่ดีนะแปลว่าเป็นคนที่ไม่รักง่ายไหนเร็วนะเป็นคนที่ มีความจริงจังต่อความรักนะ ส่วนไอ้ที่ใครไปโจมตีอะไรชาลีเนี่ย ผมก็คงไม่ สามารถไปคือผมว่านะพวกเราแก้ตัวไม่ใช่แก้ตัวหมายถึงว่าตอบโต้ได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่า ใช้คำว่าอะไรอ่ะ คนอื่นคงตอบโต้ไปเยอะผมก็คงไม่ไปตอบโต้หรอกว่าผมมุ่งหน้าดีลของผมดีกว่าไม่ใช่ดีลอ่ะคือ แนวทางของผมดีกว่าเชียร์หลินและมารินนะครับ ผมทำช่อง TikTok ชื่อ Big Love Liverpool ใช่ไหมได้ไปเปลี่ยนชื่อแปลกๆนะคนจำไม่ได้แต่เขาก็จำได้ จากรูปโลโก้ผมใช่ไหมครับ แล้วผมจะกลับมาเปลี่ยนตอนแรกกะจะเปลี่ยนมาเป็น Big Love Liverpool ใช่ไหม ทีเนี้ยมันนึกขึ้นได้เปลี่ยนเป็นเชียร์หลินและชาลีดีกว่าคือไอ้เครื่องเก่าอ่ะที่ใช้ชื่อว่าเชียร์หลินและชาลีอ่ะ ดันแบบเหมือนด้องๆไปแล้วนะเพราะงั้นเนี้ยก็อาจจะเหลือ account เดียวก็เอาชื่อนี้ดีกว่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ตั้งว่าอะไรดีอ่ะ ไม่อยากจะไปให้กดหมายเลขแบบไป พูดถึงน้องคนนั้นเยอะนะ คือหาอะไรให้กดเดียว ท่านคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ นะครับว่า จริงๆมันก็อาจจะคล้ายอันนั้นแต่คลิปนี้อาจจะพูดในเชิงเปอร์เซ็นต์นะครับ คลิปนี้อาจจะพูดในเชิงเหตุผลต่างๆที่แบบว่าทำไมผมถึงเชียร์น้องนะครับแล้วก็ มันยังไม่สายเกินไปอ่ะเอางี้ฉันใช้คำนี้ดีกว่าสายเกินไปไหมที่จะเชียร์ชาลีกับหลิน นะกด1สายไปแล้วเวลาที่ดีสุดมันผ่านไปแล้ว นะครับ2ยังไม่สายนะครับ หากเป็นพรหมลิขิต เดี๋ยวก็มาเอง นะครับ3ต้องทำเดี๋ยวนี้ นะ บอต้องช่วยชงด้วยเชิญชาลีมานะครับ แล้วก็อาจจะให้ไลฟ์กับหลินหรืออาจจะไลฟ์คนเดียวไปก่อนแล้วค่อยเชิญแมตช์ที่2เนี่ยแล้วแต่นะในเชิงปฏิบัติเนี่ยผมก็เชียร์3นะ แต่ผมก็ยังชอบเรื่องพรหมลิขิตนะครับ คือบุพเพสันนิวาสนะแต่ไอเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยนะ ก็ส่วนหนึ่งแต่ผมเป็นรุ่นเก่าไง ผมจะชอบเพลงบุพเพสันนิวาสในเรื่องวนิดานะครับไม่แน่ใจว่าชื่อเพลงนี้หรือเปล่า เมื่อคิดให้ดีโลกนี้ปาราด บุพเพสันนิวาสที่ปราสาทความรักพิรม คู่ใครคู่เขา รักยังคอยเฝ้าชม คอยพิรมเรื่อยมาโอ้ยไปเรื่อยเลยนะ แต่ผมอะ รู้สึกว่าชาลีมีความคึกไง รักเหมือนโคถึกที่คึกพิโรธ ความรักเช่นนั้นให้โทษจะไปโกรธโทษรักไม่ได้แต่อันนี้เขาตีความด้านเดียวนะ ผมกลับมองว่า ความเป็นโคถึกเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงชาลีไปแบบ เขาเรียกว่าแบบไม่ฉลาดหรืออะไรแบบนี้คำว่าโคถึกของผมใช้ในความหมายของความคึกคะนองนะชาลีเขาแนวแบบคึกไงหรือว่าแบบ อะไรนะหลินเขาแซวว่าอะไรนะพี่ติดขนาดนี้นะไม่มีใครอยากคุยหมายถึงว่าแบบเพื่อนๆนะเขาก็แซวดีนะผมชอบนะเนี่ยเขาบอกคู่เนี่ยเขาเคมีดีนะ ก็นั่นแหละโคถึก ความเป็นโคถึกหรือความคึกคะนองของชาลีนั่นนะ ตีความสองมุมนะ อะไรความรักเช่นนั้นให้โทษนะอาจจะมุมนั้นแล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ยนะอาจจะเป็นแบบ ก็มันก็เป็นเสน่ห์แบบหนึ่งนะก็อาจจะทำให้เกิดความรักครั้งใหม่ที่ดีได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่จริงๆอ่ะผมก็เลยเลือก2และ3นะครับ จริงๆอ่ะผมเป็นนักกลยุทธ์นะ ถ้าให้เลือกแค่ข้อเดียวผมอาจจะเลือก3นะมันเป็นดูเป็นกลยุทธ์ดีแต่สุดท้ายเนี่ยนะเน้นใช้ใจเลือกข้อ2นะครับ ท่านละชอบ1 2หรือ3นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ